องค์ที่สองมาก็ประทับล่นจากหัวนิ้วแม่มือลงมา ประมาณ2 นิ้วองคุลี เป็นองค์ที่สอง ส่วนองค์ที่สามมาก็ประทับทับของรอยองค์หนึ่งและสอง ส่วนองค์ที่สี่ก็ประทับในรอยองค์ที่สาม
ทีนี้องค์ที่ห้า
องค์ที่ห้ายังพูดไม่ได้ว่าจะเอาตรงไหน เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าดูจากภาพนะ สองเนี่ยทับหนึ่ง องค์ที่สามมาทับหนึ่งกับสองแต่องค์ที่สี่ของเราไม่ทับองค์ที่หนึ่งสองสาม ท่านประทับองค์ทับองค์ที่สาม องค์ที่ห้าอาจจะประทับหมดทุกองค์เลย เนี่ยถ้าดูจากภาพ
เพราะฉะนั้นเราจะติดตรงไหนจะได้ห้าพระองค์
ใช่ภาพอยู่ตรงหน้าอกเรา
ติดตรงนี้ ติดได้ห้าพระองค์เลยอาจารย์
ห้าพระองค์คือตรง
มีแค่สี่
เราอาจารย์แล้วไม่รู้กัน
ตรงสี่เพราะว่า
ถ้าจะติด จะได้สี่องค์
เข้าไม่ถึง
นั่นแหละจากจุดนั้นลงมาอีกนิ้วที่สองได้สี่องค์ ปิดอันเดียวได้สี่ จะมีจุดนั้น
ขออะไรหน่อย
มี
องค์ที่สี่ไม่ทับองค์ที่สาม ปราโมททำคะแนนน่าดูเลยนั่ง
รถเราจอดรออยู่โน่นแล้วขึ้นไปปิดทอง อุโบสถก่อนนะไปจุดละมุก หิ้วรองเท้าข้ามไปลงตรงนู้น ก็เดี๋ยวจะให้เรียกรถ เพราะว่าไปของที่
เอา
ที่เขาขูดเอาที่บาจี จะเป็นล้อมเป็นทอง
เนื้อทองคำแท้
ใช่ครับ ใช่ทองคำแท้ ขูดแล้วเป็นล้อม